ไปยัง
ไม่ใช่ไอ้หมวยมันล็อกประตูหลังบ้านอยู่เดี๋ยวเอากล้วยให้กินก่อนมีกล้วยอยู่
เออ
มันกินอะไร นี่ไปกุ้งยุ่งกับมันให้มันเดินมา
ป่าก็ถ่ายรูปเฉย
จะไปถ่ายอะไรมาอยู่ตรงนี้ มาอยู่ตรงนี้ บอกให้มาอยู่ตรงนี้ไกลๆเนี่ย
ไม่เห็นหรอกเขาไม่เห็นหรอกเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเขาเข้าไป
มันจะไปอะไรมันกินข้าวอยู่
ไม่เดี๋ยวเขาเข้าไปเออ โอเคไปไปต่างคนต่างไปเนาะเออ bye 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 bye
พี่ฝ่ายบ้าอะไรมันจะเดินมาหารถหนูนี่
ไม่เดินหรอกหนูจะออกไปดิ จะออกไป bye bye ไป bye bye
โยนไปเลยโยนไปเลย
ไปไปไป เฮ้ยพี่อย่ามาแกะ
ก่อนค่อยไป กินกล้วยก่อน
ค่อยๆไปนะครับ
นี่กินกล้วยก่อนนะ
ค่อยๆไปนะครับค่อยๆเดินนะครับค่อยๆเดินไปนะครับค่อยๆเดินครับโอเคครับเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายครับ
กินกล้วยหน่อย
เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายครับ
กินกล้วยก่อน
เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายเลยครับ ครับเลี้ยวซ้ายเลยครับโอเคครับ โอเคครับ
ออก ปากซอยเลย
ขอบคุณนะครับที่มาเยี่ยมขอบคุณนะครับเลี้ยวซ้ายเลยครับ เลี้ยวซ้ายเลยครับ
ออกปากซอยเนาะ
ออกปากซอยครับเลี้ยวซ้ายครับ
เนาะ รถพายรถพาย
พ่อพายครับไปเลยครับพ่อพายครับ
ให้กินกล้วยแล้วออกเนาะออก
ครับออกครับพ่อพายครับถอยครับ
ครับผ ม
พ่อพายครับพ่อพายถอยครับถอย พ่อพายครับถอยครับถอย
เนาะ
โชคดีเนาะถูกหวยครับพ่อพาย พ่อพายครับถอยครับบ๊ายบาย
พาย
ครับถอยครับพ่อพาย
กล้วยแล้ว
ขอบคุณนะครับที่มาให้เห็นพ่อพายขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พ่อพายครับถอยครับถอยครับถอยหลังครับพ่อพาย พ่อพายครับถอยครับ โชคดีครับโชคดีครับพ่อพาย
ผมโชคดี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 
โชคดีครับ โชคดีครับน่ารักมากเลยครับพ่อพายน่ารักครับ
โชคดี
น่ารักมากเลยครับผม น่ารักครับค่อยๆไปนะครับ
ต้องคุยเดี๋ยวพอ
ค่อยๆไปนะครับ
ฟังพี่กำนันรู้เรื่องด้วย
ต้องคุย
ค่อยๆไปครับโอเคครับพ่อพาย
ห้ามพูด
พ่อพายโชคดีครับพ่อพาย พ่อพายครับโชคดีครับ
โอ้ยพี่กำนันเราสุดยอดอะ
ค่อยๆเดินไปครับ ค่อยๆไปครับพ่อพาย
นี่
ครับพ่อพายเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาครับพ่อพายเลี้ยวขวาครับ
ซ้าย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  ซ้ายซ้าย
พ่อพายเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้ายจะไปข้างล่างนู่น ให้ซ้ายอยู่
พ่อพายครับเลี้ยวซ้ายครับโอเคครับพ่อพาย
เออ